พีท ทองเจือเคลื่อนไหวหลังลูกสาวน้องมิย่าประสบอุบัติเหตุในงานแข่งรถ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับพระเอกรุ่นใหญ่สำหรับพีท ทองเจือ ที่นอกจากเป็นนักแสดงแล้วยังมีดีกรีเป็นนักแข่งรถมืออาชีพอีกด้วย โดยมีภรรยาคนสวยอย่างเจงวิไลลักษณ์และมีลูกด้วยกันทั้งหมด 3 คน ได้แก่น้องเซย่า น้องมิย่าและลูกชายคนสุดท้องอีก1คนคือน้องโรเตอร์ ต่อมามีรายงานว่าน้องมิย่า ลูกสาว พีท ทองเจือ ได้ประสบอุบัติเหตุขณะแข่งรถในงานโตโยต้าแกโซโอเรซิ่ง 2023 ซึ่งทำเอาทางด้านคุณพ่อพีทรีบวิ่งเข้าไปดูลูกสาวทันที พร้อมกับถามไถ่อาการว่าเป็นอย่างไร ซึ่งทางด้านน้องมิย่าก็ยังโอเคตอบกลับมาว่าไม่เป็นอะไร เนื่องจากมีอุปกรณ์ safety ที่ดี ต่อมาทางด้านมิย่าได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหว หลังประสบอุบัติเหตุงานแข่งรถพุ่งชนจนหน้ารถพังยับ โดยหลังประสบอุบัติเหตุ มิย่านั้นก็ได้โพสต์รูปผ่านอินสตาแกรมด้วยสีหน้าสดใส ปลอดภัยดีนั่นเอง และล่าสุดทางด้านคุณพ่อ พีท ทองเจือ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว โดยโพสต์สตอรี่ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวด้วย ขอบคุณที่มาจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ